สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า อ้าว มื้อนี้ได้ตำอีกแล้วพี่น้องจ้า <laughs> ข่อยกินเป็นตาตำพี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้องจ้า เลาะกระดูกเรียบร้อย อาจจะมีคอลอดแคลดเนี่ยเด้อพี่น้อง <laughs> นิ้วโป้งนิ้วกลางหายแน่พี่น้องจ้า เฮ็ดบักคล่องพี่น้อง <laughs> มา สาวโอ๋ บ่อะไรอย่าห่าง งำ มือใหม่พี่น้องจ๋า มาแก้คาวคือเก่าพี่น้องจ๋า ตีนไก่มันคาวก็ต้องแก้คาวด้วยน้ำอมฤตมาจวดจ้า สุดยอดพี่น้องจ๋า มา บุ้ย นิ้วชี้หายกันอยู่ก่อน <laughs> มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง นัวแซ่บคือเก่า ไม่เลยพี่น้องจ๋า บัวแดง แต่ไม่แสดงใจ <laughs> แต่ไม่แสดงใจพี่น้องจ๋า อ๋อ เห็นบอกมันฟงอีกแล้วอ่ะ น้ำมันฟงพี่น้องจ๋า แซ่บ นี่ก็ตำแซ่บแซ่บพี่น้อง บัวแดง กินแบบอวบๆ เลยพี่น้องเลย จับให้มันก่อน เดี๋ยวมันลื่น จับให้ดีจ้ะ เดี๋ยวมันจะลื่นคาคอนะ <laughs> มันสิคลืดแล่นลงคอนะพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นคลืด เดี๋ยวสงสัยเป็นพ่อบ้านพี่น้อง พ่อบ้านแกะ อาจสิแบ่งจักหน่อย นัวแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย ปุ่มใส่รส บัวแดง กำละ 10 บาทพี่น้องเอ้ย ลมมาอีกแล้ว จุ่มน้ำปลาแดกจักหน่อยมัน เป็นคนบ่มักกินพี่น้องจ๋า ถามว่ากินได้ไหม กินได้ ถ้าถามว่ามักบ่ บ่มัก ยอดผักบุ้ง บางคนถามว่าทำไมสาวโอ๋มากินยอดผักบุ้งค่ะ มันสิเป็นลื่นๆ พี่น้อง ปลายๆ มันจะเป็นลื่นๆ เป็นลื่นๆ เวลาหยำไปเป็นจั่งใด๋พี่น้อง สาวโอ๋ก็เลยบ่มัก มากินหม่องก้านมัน แข็งๆ แซ่บดีจ้ะ น้ำรอง น้ำรอง น้ำรอง